สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนในกสนางก็ได้มาทำบุญเด้อพี่น้อง มากับหมู่หลายคนในสนางก็ได้มาฮอดวัดแล้วพี่น้องวัดถ้ำเจียสนางก็ได้ซื้อขันมักเบงคู่หนึ่งแล้วก็น้ำมาบูชาเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเนี่ยคนก็หลายหลายพี่น้อง
เจ้าอันนี้
เด้อพี่น้องรถก็หลาย คนมาไหว้มากราบกับอีกอย่างเป็นมื้อวันอาทิตย์แน่
โหลดเด้อโหลดเด้อ
เบิ่งรถเด้อลูกเด้ออืมบ่ได้เอาซ้ำ
นิดหน่อยนี่ก็บอก
ผ้าอัดปาก <laughs> มากับหมู่สี่ครอบครัวบ่ได้พากันถือเอาแพรไปไปบอกไปปากเลยสมเฮา
ใช่ไหม
อืมคนก็หลายหลายกลับมาไหว้นี่ก็พากันเข้ากันเด้อจ้า ไปไหว้จุดธูปขอพรเพิ่นสนาเขาก็มาครั้งแรกแหละบ่ได้มาจักเทื่อหมดเข้าในกล้องพี่น้องใส่ครับ
เดี๋ยวไปเอาอยู่รถใหม่เดี๋ยวไปเอาอยู่รถใหม่
เขาจะพูดลงทั้งที่ที่
เอาสิเป็นหยังค่ะทางใดก็ได้หมู่คนไทยโหบอยู่อะไรค่ะ
ใส่ใส่เขาไปเลยแมวเลย
จกอันไหนออกมาโหลดมา
แม่ไปเบิ่งด้วยนะ
จะไปอันนั้นละไก่หลายลูก
เป็นอย่าง
เวลาจังไปเกลือปลาทางเบื้องหน้าผู้เอาเด้
เย้ได้เกียปลา
ไอ้ไอ้
น้องใหม่น้องมิวเด็กๆ
พาใส่พาใส่ไททันมาพี่ลูกไม่ใช่หูปอันนี้ไว้พาใส่
มาอุ้ม
แบบที่กัดกันหรือเปล่าไม่น่าไหลออก
กับโม อ้าวล่มแล้วนะคะ อ้าว
แม่
อยากแห้งช่วงแห้งอะไรเนาะ
เฮ้ย นี่ลูกแก้วนี่ลูกแก้ ถามอีโป
น้องใหม่น้องมิวลูก
จะไปจ้าลูกอ่าแม่อันนั้นเขาเรียก
อิงเพิ่นลายลูกอย่าอิงเพิ่นลายนะคะเพิ่นบ่ได้อันนั้นได้
เบิ่งเลยกลัวโปเซเลย
ได้ธูปได้เทียนแล้วจังสิย่างเลาะไปเบื้องนะ
โบเพิ่นมาเบิ่งจะเขาเรียก
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นบ่ปีนลูกไอ้ตั้น
เพิ่นมาเบิ่งบ่ ไปนี่
เพิ่นบูชานะ มิวมิว สนางก็ได้ตุได้ธูปได้เทียนแล้วแล้วสนางก็จะได้ออกกันเลยจ้า
มาห้องโซกันอยู่
อย่าดื้อไหมลูก
ไปปะเออเปรี้ยวปเปรี้ยว แม่ทงยางอันน่ะเด้ ไปเกลือปลาปะ ทงยางอันน่ะเด้แม่
เข้าทางนี้บ่ จุดอะไรนะ
แม่ทงยางอันน่ะเด้
นี่ในป่านี่ ไปจุดอันนะปะ จุดใต้ธูปอันนั้นนะนี่
แม่อาหารปลาดิ
อาหารปลาบ่มีหรอก
พี่มาพี่เจ๊ แม่ก็จะไปอาหารปลา บอก
เปลี่ยนมาโซนนี่เลยจ้า
เฮ้ย เอาเอาน้องนี่ละ มาพี่มา แม่ก่อน หาแม่ก่อน
มีคนมากันหลายหลาย หลายเป็นพิเศษเมื่อวันอาทิตย์กับถึงวันศีลเพ็งแหน่
หกห้าหกห้าสองเลขมาก
สนางกันจุดธูปขอเลขมาลุ้นนำกันนะจ้าเสียงเลขยัง
มันมีซื้อซื้อสองห้าหก
ห้าสองสองห้าหก
เลขแล้ว
อันนี้ก็ของโมคนจุด
ห้าหกสิบหกห้าหกเลขเพิ่งเนาะ ตอนหกห้าเลขแล้ว
เออกล่องมัว
มันจะเลขควงกับเลข
ห้า หกห้าสอง ของสนางกำลังเริ่มจุดมาลุ้นนำกันพี่น้อง
จะปักบอลไหนแม่ แม่จะปักบอลไหน
อันนี้แม่ปักอะไรเนี่ย
เลขกวงกับสามทีเจ็ดสี่คือ
เอาคู่ไป
สามทีเจ็ดสี่เลขมาเลขมา
ของเพิ่นติลูก
พอทางนี่
ฮะ
ข้ามมานี่บ่ได้นี่บ่ถึงเลขซ้ำ
อืม
ของไผ่อันนี้
โบ
แล้วจะก็เบิ่งเลยแม่
แล้วพาทุกคนนะ
สนางก็ได้เห็นเงินเด้อพี่น้องเก็บเงินก็ได้โศกๆแล้วนี่เอาเบิ่ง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 เลขเบิ่งเลข นั่งถ่าพากันนั่งถ่าใต้ธูปอยู่พี่น้อง
อ้อแปดเก้าเลย
แปดเก้ามาทายทายทายเออ
เอาตัวนี้ไป เอาเลยเอาหกตัวด้วย
อะอย่างลบไปลบมาได้
หนึ่งเงินกระเป๋าหนึ่งเลยจ้า
อย่างขวมฮะ จักบ่ดอกบ่แม่น <laughs> เอาทายทายทาย <laughs> ให้โชคให้เฮงนะ โชคโชคโชค เอาไพ่อันน่ะไพ่ลูก ชนะกระทะรุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ของหมูก็ออกมาแล้ว
ตัวโบเด้
ยัง
โบไปพู้นแล้ว
อันนี้ก็แปดหกติอันนี้หันหกแปดหก
เออเลยหก
อืม
ออกมา
สนางก็ยังเบิ่ง ของสนางก็ออกศูนย์สี่ นี่ของสนางเอ้าแหย่พี่น้อง
ใส่ของแม่ใหม่
นี่แหย่ได้แม่โบของข่อยฮะแตก
ของเจ้าคือแต่เก้าสี่เก้าบ่
อืม
ฮะ
ศูนย์สี่เก้า
เก้าสี่ศูนย์เนาะศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า เก้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าเนาะ แตกโอ้ย
ของเจ้ามันคือบ่อันนั้น
อันนี้สนางก็ได้เลาะมาโซนเบิ่งนี่กันเด้อจ้า คนก็หลาย ให้น้องมิวเพิ่นเอาเงินป่อนตู้บริจาคเงินที่สาวนางเก็บได้เมื่อกี้นี่แหละ
อ้าวป้อนอยู่บนอ่ะ
นี่นี่ลูกนี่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 
เออ
เอาเงิน เงินเก็บได้มาทำบุญต่อ ได้บ่ลูก ป่อนได้แล้ว ได้บ่น้องมิว เราก็ได้มาด้านหลัง
แม่พาเฮามาเกลือปลาแน่
มันบ่กินมันอิ่ม
บ่กินบ่
อยู่หันมันกิน
มุมเบื้องพุ่นบ่
เออ
เออนี่ป้าน้อยแต่ว่าตัวนาเบื้องน่ะป้าน้อย
น่าอยู่ฮะ ปลาปลาเรืองฮะ
เออ
อาแม่
มันอิ่มแล้วนี่บ่ขึ้น
บ่อยาก
กินมันหมดแล้วลูกกินมันหมดแล้ว
ครับ ตัวใหญ่ ไปถ่ายรูปว่าบ่นะสิเอาเกลือให้มันขึ้นนี่
อ่ามา
ไปจันอุ้ม
บ่
เบิ่งให้เด้อเด็กน้อยเด้อ
ห้ามเกลือปลา
ห้ามเกลือปลาเด็ก
ปลาปลาขับ
ปลาครับ นี่
อืม
มันขึ้นมาแล้วนะค่าย
งาม
อุ้ยโตคน
ห้ามเกลือห้ามเกลือนี่บ่ให้บ่เนาะ
<laughs>
ติดป้ายห้าม
อุ้ยอุ้ยโตคน
เกลืออะไรได้ซะ <laughs> เออกระเทินเลย
เออ เกลือตัวนั้นมันอิ่มมันบ่ขึ้นอยู่บ่คักนี่ยองเลย
อืม ตัวนี้เพิ่นก็อยากคือกัน
ห้องกับพี่ปลาบ่อีก
แต่ตัวงามๆ
บ่บอกอัน น้องก็อยากบอกน้องก็อยากมัน
เออ เป็นหินพลานเนาะมาทางด้านหลังเนาะ
ของว่าแหละของว่าเนาะอาหารตา
นี่หน้าไม่อยู่
อืม เป็นน้ำเด้อลูก
บอกไป
<laughs>
อย่างเองเฮ้ย น้ำ
วันนี้สิได้พากันในอย่างกลับคืนเลยนะจ้า ออกมืออ่ะพี่น้อง
อย่าทิ่ม
สนางกันได้สาธุมาทำบุญทำทานให้อยู่ดีมีแฮง
ทิ่มห้างเนี่ย
เอฟ ซี มาสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงคือกัน
อยู่พ่อ
ได้บุญนำกันเด้อจ้า